สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมที่ดินเนินเขานะครับผมด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ ทางผ่านชุมชนนะครับผม เนื้อที่1ไร่47ตารางวานะครับ เป็นที่โฉนดนะครับ ดูนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับผม ที่สวยครับเป็นที่เนินเขานะครับผม ตรงด้านบนสามารถปลูกสร้างบ้านได้อีกนะครับผม เนื้อที่1ไร่47ตารางวา เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ อันนี้ผมจะเดินขึ้นเนินนะครับผม ด้านบนวิวจะสวยนะครับผม ฮะ ด้านบนจะมีถนนสาธารณะนะครับ กว้างประมาณ8เมตรนะครับผม กั้นระหว่างเขตป่ากับเขตโฉนดนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ วิวจะสวยครับด้านบน มองลงไปด้านล่างนะครับ จะเป็นสิ่งปลูกสร้างเนาะ ครับด้านล่างนะครับ เนื้อที่โฉนดนะครับผม วิวรอบๆจะประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับผม โอเคนะครับ